ดร.อนันต์แก้วแจ้งวัฒนาเป็นนักวิทยาศาสตร์อันดับต้นๆของไบโอเทคซึ่งเป็นผู้ติดตามเรื่องของโควิดที่ดีที่สุดในประเทศไทยคนหนึ่ง ได้เขียนข้อมูลของท่าน ว่า สามีภรรยาชาวอินเดียซึ่งฉีดวัคซีนอย่างดีที่สุดที่มีในโลก รักษาระยะห่างทำทุกอย่างเข้าไปงานแต่งงานในประเทศอเมริกาทุกคนที่มางานแต่งงานนั้นฉีดวัคซีนมีใบการันตีเรียบร้อยกลับมาปรากฏว่า ภรรยาเริ่มเจ็บคอแน่นหน้าอกติดโควิด ทำให้เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราพยายามหวังไม่ว่าจะเป็น mRNA NI ซึ่งเป็นวัคซีนที่เชื้อตายเชื้อเป็นไม่ว่าซิโนแวคไฟเซอร์ ทุกอย่างติดได้ ทำให้ยิ่งตกใจกลัวกันไปใหญ่ว่าความหวังเราไปทางไหนทำให้ผมนึกถึงเรื่องที่คนหนึ่งส่งมาบอกว่าเขาส่งอิฐ 6,000 ก้อนเสร็จเรียบร้อยถ้าคุณคิดว่าคุณเหนื่อย พวกเราเพิ่งส่งอิฐ 6,000 ก้อนเสร็จเรียบร้อยแต่เราส่งผิดบ้าน แปลว่าอะไรครับ เราคิดว่าเราส่งอิฐเราพยายามที่จะวางทุกอย่างแต่มันอาจจะผิดที่ได้ ถ้าเราเอาความหวังของเราซึ่งหัวข้อของเราวันนี้คือ ถ้าความหวังหมด อย่าหมดความหวังแปลว่าอะไรครับถ้าความหวังของท่านหมดในโลกนี้ถ้าท่านหวังว่าวัคซีนยารักษาโรคต่างๆผมจะบอกคุณให้ไม่ว่าคุณฉีดวัคซีนกี่เข็ม คุณจะตาย เราจะตายจากอุบัติเหตุเราจะตายจากโรคร้ายแน่นอนอุบัติเหตุการรบราฆ่าฟันตายจากหลายสิ่งหลายอย่างเราจะตายจากการแก่ตายจากโรคร้ายจากมะเร็งสารพัดโรคครับ เรามีความรู้สึกว่าเราจะไม่ตายหรือตายครับดังนั้นเองความหวังในโลกนี้ถ้าเรากำลังกลัวเรื่องโควิดเรื่องวัคซีนที่หาไม่ได้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหารัฐบาลปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ความหวังอย่าหมดเพราะว่า เราหวังผิดที่ไหม วันนี้ผมแนะนำกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อกษัตริย์ดาวิดซึ่งเป็นผู้หนึ่งที่เขียนพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์หนังสือสดุดีบทที่71ข้อ5ครับ ท่านเขียนบอกว่าโอ้ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ทรงเป็นความหวังของข้าพเจ้าพระองค์ทรงเป็นที่วางใจของข้าพระองค์ตั้งแต่เด็กๆมาข้าพระองค์พึ่งพระองค์แต่กำเนิด พระองค์เป็นผู้นำ ถ้าเราวางใจในสิ่งของในโลกนี้ ถ้าเราวางใจในวัคซีนวางใจในอะไรก็แล้วแต่แต่ลืมวางใจในพระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงเป็นผู้สร้างโลกเป็นอมตะ เป็นผู้ตรัสเป็นผู้ทรงสัญญาเป็นผู้ให้ความหวังฝ่ายวิญญาณของเรา เราจะหมดความหวังแต่พระองค์ให้ความหวังเราผ่านองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ให้ความหวังเราผ่านไม้กางเขนพระองค์ให้ความหวังผ่านพระคำของพระเจ้าซึ่งไม่มีการแก้ไขไม่มีบิดพลิ้วทุกข้อทุกตอนล้วนแล้วแต่ถูกต้อง ผมจึงอยากจะหนุนน้ำใจท่านทั้งหลายว่า เมื่อความหวังหมดทุกอย่างที่ท่านเห็นในโลกนี้แต่อย่าหมดความหวังในความรักของพระเจ้าอย่าหมดความหวังในความเมตตาของพระเจ้าอย่าหมดความหวังในความที่พระเจ้ายกย่องท่านพระเจ้ารักท่านพระเจ้าเรียกร้องให้ท่านกลับมาหาพระเจ้าเปิดใจศึกษาพระคำของพระเจ้าเปิดใจเรียกร้องหาพระเจ้าเริ่มต้นอธิษฐานถึงแม้ว่าท่านยังไม่รู้จักพระเจ้าเดี๋ยวนี้บอกเลยโอ้พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าอยากรู้จักพระองค์ข้าพเจ้าอยากไปโบสถ์ข้าพเจ้าอยากศึกษาพระคัมภีร์ แล้วความหวังใหม่จะเข้ามาความหวังนิรันดร์จะเข้ามาให้เราช่วยท่านสิครับให้เราเป็นเพื่อนท่านสิครับให้เราเติมความหวังของท่านเป็นน้ำมันฝ่ายจิตวิญญาณที่จะพารถแห่งชีวิตของท่านโลดแล่นไปในโลกแห่งจิตวิญญาณโลกที่เต็มไปด้วยปัญหานี้พระเจ้าสัญญาว่าพระองค์จะเข้ามาเดินด้วยพระองค์จะเข้ามาอยู่ด้วยพระองค์จะเข้ามาเดินเคียงข้างพระองค์สัญญาอย่างนั้น ผมท้าทายท่านอีกครั้งหนึ่ง ผมวิงวอนท่านอีกครั้งหนึ่งให้ท่านเขียนลงที่คอมเมนต์ใต้นี้ให้ท่านเข้าไปในจุดประสงค์แห่งชีวิตของเราให้ท่านเข้ามาร่วมนมัสการพระเจ้ากับเราในเพจจุดประสงค์แห่งชีวิตในเพจกรมวิรกิจโชติกูลใน YouTube จุดประสงค์แห่งชีวิตใน YouTube ของผมกรมวิรกิจโชติกูล ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านขอพระเจ้าอวยพระพรท่านท่านอาจจะไม่รู้ว่าท่านมีค่ามากท่านอาจจะไม่รู้ว่าท่านเป็นความหวังขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านเพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาพระเจ้าทรงดี